สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับวันนี้ลูกค้า Toyota Vios เข้ารับบริการเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับสี่เส้นใช้งานในชีวิตประจำวัน ลูกค้าเลือกใช้เป็นยางขนาด หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับเลือกใช้เป็นยาง NEXEN Enfila เอส ยู สี่ ตัวนี้จะเป็นยางนุ่มเงียบรีดน้ำดีระยะเบรกสั้นนะครับโครงสร้างยางนะครับรองรับน้ำหนักสูงและรองรับความเร็วได้สูงกว่าปกติทั่วๆไปเรียกว่าใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเหลือเฟือเลยนะครับและพิเศษนะครับสำหรับพี่ลูกค้าที่เปลี่ยนยาง NEXEN นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดขนาดใดนะครับครบสี่เส้นที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองนะครับจะได้รับประกันยางหนึ่งปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โลจากการใช้งานไม่ว่าจะเป็นบาดเบียดบวมแตกระเบิดผมเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค่าติดตั้งแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเส้นใหม่นะครับบริการติดตั้งถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนและตั้งศูนย์ด้วยเครื่องฮันเตอร์ให้แบบครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจยาง NEXEN ไม่ว่าจะเป็นยางขนาดเท่าไหร่ใส่กับรถยนต์รุ่นใดปีใดลองโทรเข้ามาสอบถามได้กันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ